คลิปนี้มีพระเครื่องจังหวัดหนองคายมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ เหรียญกลีบบัวหลวงพ่อพระใสปี 2518 นะครับนี่หรือหลายๆท่านชอบลงว่าเป็นใบโพนะครับใบโพก็ได้กลีบบัวก็ได้นะครับ องค์นี้จะเป็นกระไหล่เงินนะครับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองอีสานจังหวัดหนองคายนะครับนี่กระไหล่เงินเดิมๆสภาพพอสวยพิมพ์คมชัดนะครับปีลึกด้วยนะครับปี18 50 ปีพอดีนะอายุพระนะครับนี่ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อพระใสมีหน้ามีตาชัดเจนนะครับรายละเอียดแบบนี้นะ คมมากๆนะครับเราดูฐานนะเห็นไหม นี่ฐานคมๆเลยนะครับ เหรียญนี้นะใครสนใจนะครับหลวงพ่อพระใสนี้เปิดไว้200นะครับ200 บาทรวมส่งนะครับองค์ตามในคลิปเลยนะครับเหรียญกลีบบัวนะครับด้านหลังมีฟอนต์ตัวหนังสือนะครับเป็นฟอนต์จมนะหลวงพ่อพระใสวัดโพชัยนะครับลึกคมชัดนะครับเห็นไหมฟอนต์จมลงไปแบบนี้ลึกๆเลย นะครับ หนองคายนะครับชัดเจนนะครับแล้วดูปิ้นนะครับปิ้นขอบขึ้นมาเลย นะครับ ราคาเบาๆ200รวมส่งนะครับองค์ตามในคลิปเลยใครสนใจก็ inbox ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิม